อย่ารอให้ถึงทางตันก่อนนะครับ คุณถึงจะคิดแก้ไขปัญหา ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิดครับ หลายคนนะครับเข้ามาปรึกษาโค้ชเนี่ยมาด้วยอาการโคม่ามาด้วยอาการสุดทางตันแล้วเรียกว่าเหลือเวลาให้แก้ไขเนี่ยน้อยมากเลยทีเดียวนะครับโค้ชบีอยากจะเตือนสติพวกเราเอาไว้อย่างนี้นะครับถ้าชีวิตคุณนะครับเริ่มที่จะอยู่ในขาลงแล้วนะครับผมอย่าชะล่าใจไปนะครับเพราะระยะเวลาขาลงคุณเนี่ยมันไม่นานครับแป๊บเดียวครับมันจะถึงก้นเหวทันที ถ้าคุณรู้ตัวแล้วว่ามันเลยจุดพีคของชีวิตคุณมาแล้ว คุณจำเป็นที่จะต้องหารายได้เสริมหาอาชีพที่ 2 หรือปรับปรุงพัฒนาใดๆครับขึ้นมารองรับใหม่ทันทีนะครับ หลายคนนะครับมาด้วยอาการที่เรียกว่าไม่มีที่พึ่งแล้วนะครับผมก็มาปรึกษากับโค้ชบีนะครับโค้ชบีก็บอกว่าโอ้โหคุณมาสายขนาดนี้แล้วเรียกว่าไม่มีจะกินในแต่ละวันแล้วก็มีนะครับผมแล้วมัวแต่ใจเย็นครับทั้งที่ตัวเองเนี่ยเริ่มประสบปัญหาเนี่ยมา 6 เดือนแล้วนะครับจริงๆนะโค้ชบีอยากจะบอกว่าทันทีที่คุณรู้ตัวนะครับว่าคุณเริ่มไม่รุ่งในอาชีพของคุณ ไม่รุ่งในการงานของคุณ แล้วเริ่มอยากที่จะมาทำออนไลน์มาจับทางออนไลน์เนี่ยโค้ชบีอยากจะให้คุณเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่คุณเริ่มรู้ตัวแล้วครับอย่างน้อยๆนะครับก็มาเรียนรู้ใฝ่หาความรู้ศึกษามาดูเพจโค้ชบีมาเรียนกับโค้ชบีมา take course หรือมาดู liveสดสอนฟรีๆหน้าเพจก็ยังได้เลยนะครับดูคลิปให้ความรู้แบบนี้ฟรีๆอย่างนี้ก็ยังได้เลยนะครับเพื่อที่จะทำให้คุณครับเริ่มที่จะปรับตัวและเปลี่ยนแปลงหาแหล่งช่องทางรายได้อันใหม่ครับบางคนไม่ได้ตระหนักหรือมัวแต่ใจเย็นหรือมัวแต่ชะล่าใจไปครับแล้วพอถึงเวลาที่มันถึงจุดตกอับจริงๆแล้วเพิ่งจะมาเรียนเพิ่งจะมาหาความรู้แบบนี้นะครับโค้ชบีก็อยากจะบอกว่ามันจะไม่ทันนะครับเพราะการทำออนไลน์มันไม่ใช่วันนี้วันพรุ่งประสบความสำเร็จนะครับผมการทำออนไลน์เนี่ยมันรวดเร็วก็จริงครับมันย่อระยะเวลาจาก 30 ปีในโลกออฟไลน์ให้เหลือแค่ 1 ปี หรือบางคนแค่ 6 เดือนก็สามารถประสบความสำเร็จได้มีรายได้เท่ากับคนที่ต้องทำงาน 30 ปีถึงจะมีรายได้เท่านั้น มันสามารถทำได้ครับแต่หลายคนครับมัวแต่ชะล่าใจมัวแต่ใจเย็นครับพอถึงเวลาที่ตัวเองนั้นเนี่ยสิ้นไร้ไม้ตอกแล้วถึงจุดตกต่ำสุดแล้วแล้วเพิ่งจะมาเรียนแบบนี้นะครับมันต้องใช้เวลาครับอย่างน้อยๆก็ 3 เดือน 6 เดือนครับกว่าที่คุณจะเริ่มเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับโค้ชบีฝากเตือนเอาไว้เลยนะครับถ้าใครก็ตามครับที่รู้ตัวเองแล้วว่าสัญญาณไม่ดีเริ่มมารู้ตัวเองว่าเลยจุดพีคมาแล้วแล้วอยากจะเอาออนไลน์เป็นอาชีพเสริมนะครับรีบศึกษาหาความรู้รีบ take course รีบเติมพลังเติมความรู้เกี่ยวกับออนไลน์เอาไว้ซะตั้งแต่ตอนนี้นะครับอย่าให้มันสายเกินไปแล้วพอมันถึงจุดต่ำสุดคุณจะทำมันไม่ทันนะครับผมถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับกดติดตามเพจโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์เอาไว้เลยนะครับผมทางช่อง YouTube ก็มีแล้วนะครับชื่อช่องเดียวกันเลยโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์ทาง IG TikTok Line แอดตามนี้เลยนะครับกดติดตามเอาไว้เลยจะมีคลิปสาระความรู้ดีๆแบบนี้แหละครับส่งตรงถึงมือถือคุณสำหรับวันนี้โค้ชบีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์